ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านย่านตาขาวสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต1ที่ตั้ง 8 หมู่ที่ 1 ตำบลย่านตาขาว อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง รหัสไปรษณีย์ 92140 โทรศัพท์ 075-281-695 เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียน 938 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 50 คน ชื่อผู้บริหารสถานศึกษานายวิสุทธิ์ชัยพัก นางกชกร ชัยคำ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านย่านตาขาว นางวาสนา จิตบุญ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป นางสาวอรพันธ์ดำหมาน หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นางสาวอบิดา เอ็มบุตร หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นางจันทพรชัยแก้ว หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ ด้านบริหารวิชาการ โรงเรียนบ้านย่านตาขาวมีหลักสูตรฐานศึกษาปฐมวัยและหลักสูตรฐานศึกษาขั้นพื้นฐานหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ห้องเรียนปฐมวัยสะอาดเป็นระเบียบ และมีสนามเด็กเล่นกระบะทรายที่ปลอดภัยเหมาะกับเด็กปฐมวัย ครูมีแผนการจัดประสบการณ์และแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อช่วยให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้หรือสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นในตนเอง ด้วยการลงมือปฏิบัติจริงผ่านสื่อหรือกิจกรรมการเรียนรู้ ครูมีการจัดเตรียมสื่อเทคโนโลยีอุปกรณ์ที่จำเป็นในการจัดการเรียนรู้ทำให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างมีความหมาย และนำไปใช้ในสถานการณ์อื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดทำระเบียบว่าด้วยการวัดและประเมินผลการเรียนของสถานศึกษา ครูมีการจัดทำเอกสารงานธุรการชั้นเรียนมีแผนนิเทศภายในและดำเนินการนิเทศอย่างเป็นระบบ มีแนวทางกระบวนการและวิธีการดำเนินการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน NT O-NET การอ่าน การเขียน มีการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม แก่ผู้เรียนตามความต้องการจำเป็นพิเศษ มีการดำเนินงานโครงการที่สอดคล้องกับมาตรฐานเพื่อประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาทุกระดับสถานศึกษา ตั้งแต่การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีที่มุ่งสู่มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษารวมถึงการจัดทำรายงานการประเมินตนเองขององค์สถานศึกษา โดยดำเนินการวิเคราะห์ความเชื่อมโยงของแผนงาน โครงการ กิจกรรม ที่ได้ดำเนินการตามกรอบมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเป็นไปตามที่หลักสูตรกำหนด กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมบ้านวิทย์ กิจกรรมทัศนศึกษา ด้านบริหารทั่วไป นักเรียนได้รับบริการอาหารกลางวัน และดื่มนมตามแนวปฏิบัติที่ถูกต้องสะอาด และถูกหลักอนามัย นักเรียนมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีพร้อมที่จะเรียนรู้ และมีความสุขมีการจัดประชุมครูบุคลากร ผู้ปกครอง และนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียนได้มีแผนพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีมีการจัดบริเวณ สภาพภูมิทัศน์ โรงเรียน อาคารเรียนเป็นระเบียบสะอาดเรียบร้อย พร้อมใช้งานและปลอดภัย มีการจัดห้องเรียนโต๊ะ เก้าอี้เรียน ห้องธุรการ ห้องสมุด ห้องพยาบาล ห้องปฏิบัติการพร้อมใช้งานมีระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตใช้งานได้ดีและทั่วถึงมีมาตรการและหรือแผนเผชิญเหตุด้านการป้องกันภัยต่างๆ จัดทำคำสั่งเวรรักษาความปลอดภัยสถานที่ราชการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานปีละ2 ครั้ง ด้านการบริหารงานบุคคล ได้มีคำสั่งมอบหมายงานแก่บุคลากร มีโครงสร้างการบริหารองค์กรส่งเสริมให้ครูและบุคลากร ได้รับการพัฒนาทักษะการปฏิบัติงานที่หลากหลายเป็นระบบ มีระบบดูแลส่งเสริมให้ครูมีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น ผ่านระบบ DPA มีการติดตามดูแลสิทธิการได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ระดับชั้นต่างๆ มีระบบดูแลการขอและต่อใบประกอบวิชาชีพทางการศึกษา และมีระบบสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานแก่บุคลากร ด้านบริหารงบประมาณ มีการบริหารงบประมาณเป็นไปตามแผนงานและโครงการมีการดำเนินงานทางการเงิน และบัญชีถูกต้องตามระเบียบที่เกี่ยวข้องจ่ายเงินค่าอุปกรณ์การเรียนให้นักเรียนทุกคน
ลูกบ้านย่านการศึกษาเหนือกว่าสิ่งใด สะบัดไกวธงม่วงขาวเพลิดพราวสี ดังแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ให้พวกเรานี้เก่งดีมีสุขใจ เสริมทักษะประสบการณ์สานสามัคคี สิ่งแวดล้อมดีมีสุขอนามัย ลูกบ้านย่านเรานั้นเชิดชูประชาธิปไตย มีวินัยจรรยาบรรณสร้างสรรค์สังคม สร้างปัญญารู้หน้าที่มีคุณธรรม เป็นหนึ่งนำได้ผลสำฤทธิ์คิดเหมาะสม สารภูมิปัญญาประเพณีมีค่านิยม ศิลปะอุดมดนตรีและกีฬา ลูกบ้านย่านมาตรฐานสารสู่สากล ด้วยชุมชนร่วมใจในการศึกษา เก่งกิจกรรมเลิศวิชาการงานพัฒนา เล็งเห็น ลูกบ้านย่านการศึกษาเหนือกว่าสิ่งใด สะบัดไกวธงม่วงขาวเพลิดเพลาสี ดังแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ให้พวกเรานี้เก่งดีมีสุขใจ เสริมทักษะประสบการณ์สานสามัคคี สิ่งแวดล้อมดีมีสุขอนามัย ลูกบ้านย่านเรานั้นเชิดชูประชาธิปไตย มีวินัยจรรยาบรรณสร้างสรรค์สังคม สร้างปัญญารู้หน้าที่มีคุณธรรม เป็นหนึ่งนำได้ผลสัมฤทธิ์คิดเหมาะสม สานภูมิปัญญาประเพณีมีค่านิยม ศิลปะอุดมดนตรีและกีฬา ลูกบ้านย่านมาตรฐานสานสู่สากล ด้วยชุมชนร่วมใจในการศึกษา เด่นกิจกรรมเลิศวิชาการงานพัฒนา แหล่งให้ปัญญาศึกษาสถานบ้านย่านตาขาว